สวัสดีครับผมพี่น้องครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กับคลิปแหยบหมาน วันนี้มานาเจ้าของอีกแล้ว โอ้โห มาใส่เที่ยวล่าสุด กบมีตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวงามครับผม เดี๋ยวนี้มาซ้ำครับ นั่นฮอยผมใส่อยู่มุมนั่น ใส่อ้อมนาเจ้าของครับมื้อนี้ ได้รับการบริจาคเหยื่อมา เมืองครับผม ใส่หลังละห้าโตเลยบาดนี้ <laughs> คลิปที่แล้ว โอ้ ขี้ร้ายครับ เหยื่อขี้ร้ายหลังละโต ทั้งโตก็ตาย ถือว่าบ่เข้าท่าเลย บ่มีเหยื่อ นี่ เจอเหยื่อหลายๆ นี่สิเป็นจั่งใด หมายดีๆ อากาศก็เป็นใจ ปกจักหน่อย หลังแรกครับ ใส่อ้อมมันอยู่เนี่ย ง่ายๆ อันนี้เข้ามาตอนนั้นเพิ่นทันได้เกี่ยวข้าวเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เกี่ยวแล้ว เข้าหลังละห้าก็มีครับ หมายนี่ ถือว่าแจ๋ว ปลาเข็งใส่เต็มพิกัดเลย หลังละห้าตัว มีหลายก็ใส่หลายจังซี่แหละครับ เก็บไว้หลายมื้อบ่ได้เด้อปลาเข็ง มันตายครับผม แนวมื้อนี้ ขังไว้โดนๆ ตายหมดครับ เสียดาย ถ้ามีเฮาก็เอามาใส่หลายๆ เลย ช่วงนี้มันเริ่มลงอีกแล้วครับ เริ่มได้ ไปครับ ยาวๆ พี่น้อง ลุย นั่น หลังหนึ่ง หลังสุดท้ายครับ โอ้ ฮ้อน น้ำน้อยๆ สิเป็นไดครับ ปลาสับหมดเหรอ เรียบร้อย พู้นตั้งแต่สร้าง ยาวขึ้นไปพู้น อ้อมมานี่ 10 หลังพอดีพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็ต้องมาลุ้นกันครับ มื้ออื่นเช้า ใส่ปลาเข็งบักหลาย หมายดีๆ แบบนี้ สิเข้าบ่ ติดตามกันเบิ่งครับผม กดติดตามไว้พี่น้อง ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติ พ้อกันยามมื้อเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้องครับ ตี 5 น่าสิประมาณตี 5 ครึ่งแล้วล่ะ ออกมาตี 5:20 ครับ ออกมาเดิกจักหน่อย พาพี่น้องมายามแยบ ธรรมดาแหละครับ ช่วงนี้มันเช้าแจ้งช้า โอ้ย หลังแรกเฮา มีพี่น้อง มีแต่กะปู ไอ้ยะ กบบ่เข้าครับ กะปู สี่ สามตัว เป็นสี่ ปูสามตัว 10 หลังครับผมมื้อนี้ เหยื่อเต็มที่เลย เหยื่อเฮาหลาย หลังนี้เห็นเข้าแล้ว บ่รู้ว่าจักโตครับ โอ้ย กบหมดบ่อยู่นี่ กบน้อยตัวเดียวครับผม ตัวน้อยๆ หนึ่ง เห็นละ คือมิดซีรีแท้ อุ้ย เข้าหลาย สอง สองครับผม เออ ตีหน่อยไหม โอ้โห เห็นฮอดตากบ บ่ได้เข้าแงบเจ้ มันอยู่ทางนอก ไอ้ยะ คือบ่เข้า โอ้ย กบเฮาก็เข้าอยู่ แงบเฮาก็เข้าอยู่ครับ สองแต้ม โอ้ ปลาเข็งมันบ่กินเลยอะ หลังละสี่ละห้าตัวยังอยู่คือเก่า สองแต้มครับผมหลังนี้ กบหลายอยู่ตัวนี้ เขาบ่พลาดครับผม จักโต จักโต ดิ้นแฮงแท้ มึงบ่ออก โอ้ สองตัว สองตัวครับ อ่ะ หลังละสองจังซี่แค่เนี้ย ไปละ ไปให้นี่เขาหลังละสี่ละห้าเด้พี่น้องครับ ตอนนั่น เดี๋ยวไปเบิ่งมื้อนี้มันสิเหลือกบบ่ มันเข้าหมดแล้ว น้ำมันขอนคักแล้ว โอ้ มิดซีรีครับ เลี้ยวไปบ่เห็น โอ้ มีอยู่ มีอยู่ มันบ่ดิ้นซื่อๆ บ่ดิ้นซื่อๆ ครับ เออ สอง บ่ขี้ร้ายดอก เข้าท่า สองแต้ม หกหลังแล้ว พลาดแค่หลังเดียวครับ <coughs> ขออภัยหลายพี่น้อง เขียดโม่ว่านกบ อาญะบ่หลังนี่ อาญะบ่ อาญะบ่ หือว่าเลยตัว เหลียวมาเห็นตาเหลี่ยมๆ เฮ้ย สี่ครับผมหลังนี่พี่น้อง <laughs> เข้าบักคัก สามหลังสุดท้าย ไปครับ เป็นไง เอาคือมิดแท้ อุ้ย ของใหญ่ครับผม อุ้ย ของใหญ่มาแล้ว อุ้ย ปลาออก เอ้า ปลาคือออกได้ครับ ใส่ก่อน ตัวหนึ่ง โอ้ย มันกินปลาเข็งผมหมดเลย สี่ห้าตัว นี่ ตัวนี้ ปลาบืนวะพี่น้อง ขี้ดินแดงหมด ปลามันสิบืน ของแท้มาแล้ว นี่ครับผม ตัวงามเลย เฮ้ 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 อ่ะ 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 พลาดแค่หลังเดียว กะปู เดี๋ยวกะปูไปดักหนูอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวได้ดักหนูละ เฮ้ย พลาดครับหลังนี่ ว่าสิบ่ใส่หม่องนี้เด้ คิดไปคิดมาเลยลองใส่เบิ่ง มีแต่ปลาเข็งครับ พลาดหลังที่สอง โอ้ เข้าหลายครับมื้อนี้พี่น้อง หลังละสองหลาย หลังสุดท้าย สุดท้ายครับผม โอ้ย กบมันอยู่เทิงๆ ครับ อุ้ย มีอยู่ กบมันอยู่เทิงๆ หม่องที่เข้าหลังละสี่ ตัวเดียวครับ เอา บ่เป็นหยัง หลายตัวอยู่มื้อนี้ 10 กว่าแล้วครับผม หลังละสองหลายหลังอยู่ ห้าหกหลังอยู่ เงียบ 10 หลัง สิได้จักตัว เดี๋ยวแจ้งๆ นับให้เบิ่งครับผม กบมันอยู่สูงๆ <coughs> ไปครับพี่น้องครับ ไปเจอกันอยู่บ้าน เดี๋ยวผมนับให้เบิ่ง นี่ครับ ของแท้หลังใหญ่เลย หนึ่ง อันนี้เบิ่งครับ สี่ สี่ตัว เป็นห้าครับ อันนี้พลาด อันนี้ตัวหนึ่งเป็นหก เข้าดีอยู่ครับมื้อนี้ หก
โอ้ ตัวน้อย
อันนี้สอง เป็นแปด
ตัวน้อย
อันนี้กะปู สอง นี่แต่กะปู ใส่หนูพอดีแหละกะปูนี่ หนึ่ง เก้า ตัวน้อย สอง 11
ใส่ความเด็ด
ใส่หน้าไม่ใช่แสงครับ
โอ้เนี่ย
พูนห้วย
โอ้โห
11 สองเป็น 13 13 13 อีกสอง 15 15 แต้มครับผม คลิปนี้ อู้ บ่น้อยเลยเนาะ โลอยู่เลยเนาะนี่ แจ๋ว ขอบคุณหลายๆ ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กำลังใจครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ 15 ตัวครับผม บักใหญ่ตัวหนึ่ง